สวัสดีครับวันนี้ผมจะเริ่มต้นนะครับในการทำเคาน์เตอร์คอนกรีตครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ผมเนี่ยใช้ทำงานนะบ่อยมากๆเลยนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกจัดเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยอยาก จะมีเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็จะสามารถเอาเครื่องมือเนี่ยมาวางพื้นที่บริเวณนี้ได้ครับเพราะตอนนี้ใช้โต๊ะต่างๆมาวางแล้วก็มันก็ดูไม่เป็นระเบียบเลย โดยสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือการก่ออิฐบล็อกขึ้นมาครับเพื่อเป็นฐานสำหรับทำเคาน์เตอร์คอนกรีตของเราครับ เริ่มต้นเลยครับผมจะหาแนวการก่ออิฐบล็อกขึ้นมาก่อนครับที่ตัวผนังว่าจะสูงเท่าไหร่นะครับโดยใช้ตัวระดับน้ำจากนั้นก็จะมาแบ่งช่องนะครับที่พื้นเนี่ยให้มีความเท่ากันนะครับก็จะแบ่งได้ทั้งหมดจำนวน3ช่องก็ทั้งหมด เราจะต้องก่ออิฐนะครับทั้งหมด4แถวครับ เพื่อที่จะให้ได้ช่องเท่ากัน3ช่องนะครับจากนั้นเราก็จะมาหานะครับระยะการ ก่ออิฐบล็อกนะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก60เซนแล้วก็ผมก็จะมีการเจาะรูไปที่ตัวพื้นก่อนครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวอิฐบล็อกที่เราจะก่อขึ้นมานะครับแบบนี้เลย ซึ่งในตัวของอิฐบล็อกเองนะครับเราก็ต้องมีการเจาะรูให้ตรงกับตัวเหล็กที่เราได้ตอกลงไปที่พื้นด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ใส่ปูนเข้าไปแล้วก็ ก่อตัวอิฐบล็อกนะครับ เข้าไปเลยนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็ ทำได้ไม่ยากนะครับแต่ในคลิปนี้ผมต้องบอกว่าผมมีสิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำพลาดเหมือนผมนั่นก็คือผมไม่ได้หาแนว ตั้งฉากหรือว่าหาแนวที่จะก่อนะครับบนผนังนะครับถ้าเราดูตั้งแต่ต้นที่ผมทำนะครับผมจะหาแนวที่พื้นอย่างเดียวนะครับมันทำให้ ตัวการก่ออิฐบล็อกที่ผมก่อขึ้นมา2แถวแรกอะครับ มันเอียงนะครับมีการเอียงอยู่นิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะส่งผลให้ผมเนี่ยต้องไปแก้ปัญหาตอนฉาบอีกทีนึงนะครับ ผมก็เลยเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าสิ่งที่ควรทำนะครับในการก่อ ตัวอิฐบล็อกขึ้นมาเพื่อเป็นฐานสำหรับเคาน์เตอร์คอนกรีตเราเนี่ยทำอย่างไรนะครับที่จะก่อให้มันเนี่ยได้ตรงนะครับแล้วก็ไม่เบี้ยวนะครับแล้วมันก็จะทำให้ตัวฐานของเราเนี่ยดูดีนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยเดี๋ยวเราลองไปดูกันตามคลิปเลยนะครับ ผมจะแนะนำตั้งแต่ วิธีการเริ่มต้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางเผื่อใครเนี่ยจะทำเองนะครับเราจะได้ไม่เจอปัญหาเหมือนกับผมนะครับ นี่นะครับอย่างตัวอย่างแถวสุดท้ายเนี่ยนะผมจะหาระดับ แนวด้านพื้นก่อน นะครับเพื่อเราได้ระยะเราก็ขีดเลย นี่ครับ ทีนี้นะครับตัวแนวด้านผนังเนี่ยเราต้องใช้ระดับน้ำนะครับระดับน้ำตัวนี้เป็นการหาระดับครับก็คือทาบเข้าไปเลย ตรงแนวเส้นตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็มาดูระดับน้ำของเราเนี่ยให้ได้ระดับด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ย นี่ครับต้องอยู่ตรงกลางนะพอตรงกลางปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะขีดเส้นตรง ด้านข้างกับผนังกำแพงของเราได้เลย แบบนี้นะครับขีดลงมาเลย และทีนี้เนี่ยเวลาเราก่อเนี่ยเราก็อ้างอิงเส้นนี้นะครับ ก่อขึ้นมาก่อขึ้นมามันจะทำให้แนวของตัว อิฐบล็อกที่เราก่อขึ้นมาเนี่ยมันจะตรงครับ เพื่อความแข็งแรงของตัว อิฐบล็อกที่เราจะก่อขึ้นมานะครับผมจะเจาะรูนะครับจำนวน2รู เพื่อที่จะฝังเหล็กเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ใส่เหล็กเข้าไปเลย นี่นะครับเราจะเห็นว่าตัวแท่งเหล็กเนี่ยจะสูงกว่าตัวความสูงของตัวอิฐบล็อกนะครับดังนั้นเราต้องเจาะรูนะครับของอิฐบล็อกด้วยนะครับ นี่นะครับให้มันมีรูเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ตัวแท่งเหล็กเนี่ยลอดรูนี้ขึ้นมาได้ นี่นะครับเราจะสามารถเอาตัวอิฐบล็อกเนี่ยสวมเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับ เราก็เล็งให้ตรงแบบนี้นะครับแบบนี้นะอันนี้แค่เป็นการทดลองนะครับยังไม่ได้ใส่ปูนเนาะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะ ตีนะครับเพื่อที่จะแบ่งครึ่งตัวนี้เห็นไหมเพราะว่าตำแหน่งที่ผมจะก่อเนี่ยจะก่อมาแค่นี้นะครับมันจะครึ่งหนึ่งของอิฐบล็อกพอดีนะครับวิธีการ ผ่าอิฐบล็อกเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กเลยนะครับเหล็กแบบนี้แล้วก็ตีเข้าไปเลยครับ แรงๆนะครับ นี่ ตรงนี้จะเสียบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ปูนเข้าไปนะ จากนั้นไอ้ก้อนนี้เราก็ต้องเจาะรูเหมือนเดิมนะครับแล้วให้มันสวมเข้าไปได้แบบนี้ นะครับให้มันได้ตำแหน่งตามที่เราได้ขีดไว้นะครับแล้วได้แนวตามนี้ครับถัดไปเดี๋ยวเราจะใส่ปูนแล้วก็เดี๋ยวเอา2ตัวนี้เข้ามากดไว้เลยก็โดยเริ่มต้นนะครับให้เราเอาปูนนะครับเป็นปูนก่อสำเร็จนะครับผมใช้ปูนก่อสำเร็จเลยนะครับ ผสมน้ำนะครับให้เรียบร้อยให้ได้มันเนื้อประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่ ที่บริเวณตำแหน่งที่เราจะก่อ อิฐบล็อกเลยนะครับแบบนี้ ให้เต็มเลยนะครับ ยาวไปเลยทีเดียว ในส่วนของตัวอิฐบล็อกที่เราจะก่อติดกับผนังเนี่ยตรงนี้นะครับเราก็จะใส่ปูนเข้าไปด้วย แบบนี้เลยนะครับ อาจจะปาดให้มันเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะ แหลมๆอย่างนี้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็ยก นะครับด้านนี้ชนผนังไปก่อนนะครับเนี่ยเล็งแนวของเขาไว้ด้วยนะครับแนวเนี้ย แนวตรงผนังนะครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ยก็กดลงไปด้านล่างเนี่ยเราก็เล็งแนวของเดิม แนวที่เราขีดไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดลงไปเลย นี่นะครับถ้าดูนะมันต้องตรงเส้นนะครับ แนวเนี่ยต้องได้เส้นแนวกับเส้นเลย ทีนี้ทางล่างก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับมันจะตรงกับเส้นที่เราได้ขีดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ นี่นะครับ ส่วนก้อนถัดมาที่เราได้ตีไว้นะมันอาจตรงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะ ตรงนี้ผมจะไม่ใส่ปูนนะผมจะเสียบเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยมาใส่ที่หลังนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะได้จัดนะครับ จัดระดับอะไรเงี้ยได้ง่ายนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะจัด ดูแนวต่างๆให้มันตรงนะครับ นี่ครับใส่ไปให้เต็มช่องเลยนะครับ แบบนี้พอเขาแห้งแล้วเนี่ยมันก็จะติดกัน แข็งแรงครับ ชั้นถัดมานะครับเราก็เริ่มก่อ อีกแถวขึ้นไปได้เลยครับ โดยใส่ปูนเข้าไปนะครับ ให้เต็ม ทั้งชั้นเลยครับแบบนี้ ก็แนะนำนะถ้าเป็นไปได้เราอาจจะใช้น้ำนะครับพรมระหว่างรอยต่อนะครับที่เราจะ ทำการต่ออิฐบล็อกกันนะครับแล้วก็ อีกอย่างถ้าแนะนำนะครับการต่อก้อนเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นการต่อค่อมกันนะครับไม่ใช่ก่อแบบก้อนตรงๆขึ้นมานะอย่างนี้ ผมก็จะใช้ก้อนเต็มนะครับค่อมเข้าไปแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการ ค่อมการต่อกันนะครับของตัวก้อนอิฐบล็อกนะครับถัดมา ตัวอิฐบล็อกก้อนถัดมาที่เราจะไปต่อกับอิฐบล็อกอีกก้อนหนึ่งครับตรงนี้เราก็ใส่แบบนี้ครับ ใส่ปูนเข้าไปให้เต็มนะครับ แล้วก็ให้ปาดเป็นสามเหลี่ยมนะลักษณะก็คือ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆนะครับแบบนี้ ทำไมต้องทำให้เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่ตัว อีกก้อนหนึ่งนะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับมันจะสามารถที่จะนี่ครับตัวเนี้ยมันจะใส่เข้าไปแล้วก็เข้ากันพอดีแบบนี้ นะครับเราก็สามารถที่จะกด เนี่ยดันเข้าไปนะ ตัว ปูนเนี่ยมันก็จะไปอยู่ระหว่างก้อนของอิฐบล็อกทั้งสองก้อนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นะครับในระหว่างชั้นที่เราก่อขึ้นไปเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็2ชั้นเนี่ยผมจะใส่เหล็กเข้าไป1ชิ้น1อันนะครับหรือถ้าใครต้องการแข็งแรงมากๆก็ชั้นหนึ่งใส่ไปอันนึงก็ได้นะครับแต่ผมจะ2ชั้นใส่ไปอันนึงแบบนี้ นี่ครับแล้วเราก็จะก่อขึ้นมา ได้เลยครับ ชั้นถัดมาเราก็ก่อขึ้นมาเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับเล็งเส้นด้วยนะฮะเส้นที่เราได้ขีดไว้นะครับตรงที่ผนังนะครับตรงนี้ ต้องให้ตรงนะครับต้องให้เส้นตรง สำคัญมากไม่งั้นมันจะเอียงนะครับแล้วมันก็จะเป็นปัญหากับเราตอนทำงานถัดๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นงานฉาบหรือว่างานปูกระเบื้องอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องระวังนะครับนี่ครับให้มันตรงขึ้นมานะครับ จากนั้นครับบริเวณก้อนด้านหน้าสุดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีร่องของตัวอิฐบล็อกอยู่ครับผมก็จะ ใช้ปูนก่อเนี่ยปิดเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องฉาบตรงนี้อีกทีนึง ไม่งั้นนะตอนที่เราฉาบนะครับตรงนี้มันต้องใช้ปูนฉาบเข้าไปเยอะ ผมก็เลยใช้ปูนก่อนี่แหละใส่เข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็นการมาแนะนำนะครับขั้นตอน เริ่มต้นเลยตั้งแต่การทำเริ่มต้นนะครับสำหรับการทำเคาน์เตอร์คอนกรีตนะที่ผมจะทำขึ้นมาเองนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าสิ่งที่ทำไปนะครับในเรื่องของการก่ออิฐ บล็อกเนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่อทำเป็นฐานของตัวเคาน์เตอร์คอนกรีตเราเนี่ยนะจะเป็นแนวทางได้นะครับปัญหาต่างๆที่ผมได้แนะนำไปก็หวังว่าจะเอาไปปรับใช้ได้เผื่อใครที่อยากจะทำเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อพรุ่งนี้ว่า ผมจะทำอะไรต่อแล้วก็ทำยังไงต่อนะครับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีนะครับ